สูตรบรรลุ 1 อธิษฐานละพุทธภูมิ ละการปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ละสิ่งที่ขวางกั้นมรรคผล ขอพ้นทุกข์ในชาตินี้ โดยเร็วและราบรื่น พ้นทุกข์ที่ใจ จึงอธิษฐานละที่ใจ 2 ภาวนาแม่นๆ ระวังหลง ปฏิบัติศีลพอเป็นบาท รักษาจิต การภาวนาจะเป็นไปได้ดี นั่งภาวนา หลับตานึกพุทโธให้มากที่ฐานภายในกาย จุดเดียวเช่นที่หน้าผาก จิตสงบเพ่งเบาๆ และนึกให้สลายแยกออก ไม่ต้องละเอียด ตามเข้าไปเรื่อยๆ พิจารณาและพักสลับไปมา ทำให้ต่อเนื่อง มากหรือน้อย ไม่มีปัญหา จากนั้นก็รอให้พอเพียง